บ่พอยัง ต้องเอาปลาแดกโอ้ยอันนี้ใส่เอา น้ำตาลใส่เอา น้ำตาลปี๊บบ่มีเอาแม่นมันน้ำตาลอัน บักไอ้พร้าว น้ำตาลใส่เพิ่มสิรสชาติเป็นจั่งใด <laughs> ใส่ละบักขามพอ
อืม เนี่ย ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ส้มตำ
ส้มตำ
อีสาน
สากกระเบือไม่ไม่เอไม่ไม่พะยุง
ไม่ยุ่ง
<laughs> ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องใส่ให้สวยนี่แบบ
ไม้พะยุง
มีไม้เท่าไหร่ใส่หมดเลยโอ้ เดี๋ยวโคกวะไปนี่ มันใหญ่โพด อย่างนั้นคือรสเรา ปรุงรส ใส่ชูรสหน่อย บีบมะนาวหน่อยที่ได้ตัดรสชาติมะนาวหน่อย มะนาวสวน มะนาวในสวนเจ้าของเอง
จากเป็นหยังเอาหนีปลามาแล้ว ตะไคร้พ่ออีก เอากิน